ถูกกว่าพันห้าก็มีหรือจะแพงกว่าพันห้าก็มี
เอาไป
อ่า
ประมาณนี้
ถูก
เฉลี่ยกันเอา
ถูกกว่าพันห้าดิ
นะ
โอ้สภาพ
พี่
ก็
นี้นะ
มีทั้งแม่บ้านนี่พันกว่าบาท
ฮะ พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ฮะ
ครับ
พี่แลนตรงไหนราคาถูกๆนะที่ที่บอกว่า อะไรนะพ่อค้า
ส่วนพ่อค้า
ตอนนี้ของขายยากใครก็ยังได้ของถูกในทางนี้เลย
เอาโหยโปรดเปิดหัวมาอย่างนี้
นะ
พี่แลนอ่ะเอาไว้ขายพ่อค้าโดยเฉพาะเลย
พอหาอ๋อ
ว่า
คลิปนี้ยกให้พ่อค้าเลย
แม่บ้านก็ประมาณห้าสิบกว่าคันมั้งที่ก็ยังเหลือเยอะนะที่ยังไม่ได้ประกอบ
นี่
ที่ยัง
เนี่ย แคนเดอร์โซแคนเดลดีๆเยอะ
อ๋อ
เจแอนหมอบนี่ก็สกอต
โอ้สกอต
Specialized ที่พี่
สเปรย์
Specialized
ชอบไง
สเปรย์ก็สวยสเปรย์ตะเกียบคาร์บอนหางคาร์บอนด้วยนี่
อืม อาทิตย์ราคาพ่อค้ามาแล้วหกพันกว่าบาท
จักรยานเล่นไปนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ก็ยังเหลือเยอะนะที่ยังไม่ได้ประกอบ
นี่
ที่ยัง
เนี่ย แคนเดอร์โซแคนเดลดีๆเยอะเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
อันอันนี้คือเพิ่งเข้ามาแต่ยังไม่
เมื่อ
เพิ่ง
ได้ประกอบ
ขับเข้ามายังไม่ได้แบบ
ม้าม้ามือเหมือนวันวันศุกร์มันบ่พฤหัส
มาสองสองไม่ไม่ไม่นี่มาก่อนหน้านี้
อันนี้ก่อนก่อนหน่ะ
ก่อนหน้านี้นะอันนี้
แล้วอันนี้มีราคาส่งราคาอะไรไหม
มันไหลราคาพวกนี้เนี่ยมันจะไหลราคาส่วนมากก็จะประมาณ
อ่า
ห้าพันหกพันเจ็ดพันเป็นคันๆเลย
พวกพวกนี้เราเหมาไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้เหมาไม่ได้เพราะว่านี่มันมาเป็นคันๆ
เหมาไม่ได้เพราะว่ามันมี
มันเป็นรถเกรดไง
อืม
รถเกรดและหลายยี่ห้อด้วย
รถเกรดรามามาราคาไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
ครับ
จะจะเหมาแบบตรงนี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ตัวนี้ครับ
ตรงนี้ต้องมาดูแต่ละยี่ห้อแต่ละ
ก็คือ
คัน
แบรนด์
แต่ละคันแล้วก็ค่อยค่อยมาดูเรื่องราคากัน
ใช่ใช่ราคา
ใช่เพราะว่าชุดขับด้วย
ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ชุดขับแต่ละมันหลากหลายเนาะ
สภาพอืม
โหสภาพแล้วดูสภาพ
เดี๋ยวพ่อค้าก็จะได้ชมเลย
ดูข้างในดูข้างในทำให้ผมอยากรู้เลยอ่ะ
รถเกรด
มันมีมีตัวไหนบ้างพี่เอามาดู
เขาเช็คมาอย่างดีเลย
มีเทค อันนี้เทคที่มองเห็นนะ
อืมเท มีคะแนนเดล
มีใจแอน
เดล
มีอะไรอีกนะ
นี่หมอบแผ่นตรงตะเกียบคาร์บอน
อืม
อ
หางคาร์บอนื
ม
ตัวนี้ก็คาร์บอนนะคาร์บอนเสือภูเขา
เนี่ยอาร์เชอร์อาร์เชอร์
เยนชี่เยนชี่ทัวริง
เออ เนี่ย
เออหมอบทัวริงเยนชี่ทัวริงโคโบลี่ เจแอนหมอบนี่ก็สกอต
โอ้สกอต
สกอตราคาพ่อค้าก็แค่หกพันกว่าบาทเองนะ
ฮะหกพันกว่าเหรอ
ราคาพ่อค้า ราคาพ่อค้าพวกนี้
สกอตนี่มันหลักหมื่นเลยนะ
ก็คือราคาพ่อค้าหรือถ้าทำเสร็จก็ไม่ใช่ราคานี้
อ่า อ่า
ไม่ใช่ราคานี้
ราคาพ่อค้ายกไปทำเองก็
เอายกไปทำเองยกไปเลย
ยกไปทำเองหกพันกว่าบาท
ยกไปอย่างนี้เลยนะ
ครับยกไปอย่างนี้
อุปกรณ์ครบทุกอย่างคุณเอาไปประกอบแล้วคุณมาทำเอง
ครับเนี่ยอย่างนี้แค่หกพันกว่าบาท หกพันกว่า
หกพันกว่า
ราคาพ่อค้า
เอาเลยบอกว่า นี่ราคาพ่อค้านะเสือหมอบเสือภูเขานะไฮบริด
อ่า Specialized ที่พี่
สเปรย์
Specialized
ชอบไง
สเปรย์ก็สวยสเปรย์ตะเกียบคาร์บอนหางคาร์บอนด้วยนี่
อืม อาทิตย์ราคาพ่อค้ามาแล้วหกพันกว่าบาท
อืม
ดูรถดีแต่ละคัน
หกพันเองเหรอ
ประมาณนี้ จีที
อ่ากี่คันพี่ประมาณ
ก็ถ้าพ่อค้าน่ะคือคือไม่จำเป็นต้องห้าคือพ่อค้าน่ะเขาเป็นเจ้าที่ซื้อประจำกันอยู่แล้วนี่จะคันสองคันอะไรก็ได้แต่ถ้าเปิดบินบินแรกถ้าคุณจะเอาขายเปิดบินบินแรกก็คือห้าคันขึ้นไป
ห้า อ๋อ อ่า อ๋อโอเค
ห้าคันขึ้นไปบินแรก
บินแรก
หลังจากวันต่อไป
หลังหลังจากนั้นเป็น
รู้แล้วเออพ่อค้าอยู่แล้วแหละคุณจะเอากี่คันก็แล้วแต่คุณเออ
พ่อค้ากันแล้วรู้แล้ว อ่าก็คือเอาไปนะ
ขอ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 เปิดบิน
อ๋อเปิดบิน
ขอเปิดบิน
ขอราคาเปิดบินก่อน
อ๋อหมายถึงว่ายังไม่เคยซื้อขายกันก็ขอสักห้าคัน
ยังไม่เคยซื้อขายกันห้าคัน
เพื่อชัวร์ๆหน่อย
ครับ แต่ถ้าซื้อกันแล้วทีนี้โอ้โหคุณจะเลือกอะไรคันสองคันสามคันคุณก็มาหยิบได้เลยจิ้มได้เลย
โอ้แคนอันนี้ก็แคนนอนเดล มีแถมไม้ด้วยนะเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ยังไม่
ไม่ได้
เนี่ยมีมีไม้ไม้ให้ด้วยนะพี่
อืม ก็คือติดมารถมาไงก็มาอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ รถ
ครับ
พี่ ผมว่ารถนี่มารถงามๆหลายอยู่ด้วยนี่
อืมไม่สวยได้ไงล้านกว่าบาท
อืม
ล้านสี่
<laughs> อันนี้บอกราคา
นะ
ติดหนี้เขาล้านสี่
ล้านสี่คือทั้งหมดนะทั้งตู้นะ
อ่าชุด
อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่กองนี้
ไม่ เออไม่ใช่กองนี้ก็คือชุดชุดที่เข้ามาชุดนี้
เข้ามาชุดนี้
สองร้อยกว่าคัน
สองร้อยกว่าคัน